จงลืมเหล่าฮีโร่ในดวงใจของคุณ แล้วเปิดใจให้กับพวกเขาฮีโร่สุดเกรียน
เฮ้ยเดี๋ยว
มันง่ายเกินไปใช่ไหม
เรียกฉันเต็มเต็มฉันชื่อฮอละเท
เพื่อปราบตัวร้ายสุดโหด
เฮ้ยไม่ได้ดูชุดเขา
เอาเอา
ไอ้จักรก็ดูชุดเขาด้วย
ข้าทานอสแล้วนี่
ทาเนย
ทาแล้วยังไม่หาย
อะไรนะ
ทาแล้วยังไม่หาย
นัดกันมาเงียบกิ๊บ
เทพเจ้าสายฟ้ากับค้อนที่หายไป
เกมนี้มีชื่อว่าตีหัวตัวตุ่นครับ ไม่รู้ว่าข้างไหนข้างไหน
เราเอาหัวปลอมขึ้นไปแต่ว่าจริงเรายังดุ๊กดิ๊กอยู่
พี่ไปยุกยิกยุกยิกอ่ะ
เออเดี๋ยวจะดู
ลองซ้อมนะ
ได้
มีสองช่องนะมีสองช่องนะแล้วถือมือซ้ายเขาจะหลอกเขาไปเงี้ยไม่ไปไงไปไงเนี่ย ว่าแล้วทำไมเมียเขาไม่ยอมนอนอยู่
ค้างครับ
สีกี้สีชี้เลยนะเอออยู่ดีสีก็ชี้เป็นยิ่งยงเลยอ่ะ
ผมว่าเอาคนที่ไม่เสพยาเสพติดมาเล่นดีกว่า
ห้ามพลาดหาทุกช่วงแน่นอน